คือที่สถาบันเรานะคะ เราจะดูแลเด็กที่ทารกที่เป็นโควิดเนี่ยสองกลุ่ม อันแรกก็คือกลับบ้านไปแล้วก็ติดเชื้อโรคกลับมานะคะ แต่ว่ากลุ่มที่สองที่เราดูแลก็คือทารกที่คลอดจากมารดาที่เป็นโควิด เด็กคลอดที่โรงพยาบาลราชวิถี ส่วนใหญ่เด็กเหล่านี้เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเด็กปกติ แต่ว่าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้มาเนี่ยจะเป็นเด็กที่ป่วย แต่ว่าป่วยเนี่ยไม่ใช่จากโควิดนะคะ อาจจะเป็นโรคของทารกเอง เช่นเด็กที่คลอดก่อนกำหนด หรือเด็กสำลักน้ำคร่ำ หรือเด็กที่ขาดออกซิเจน เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราเนื่องจากเขาเป็นคลอดจากมารดาที่เป็นโควิด เขาก็คือถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยง เวลาเราดูแลเขาเนี่ยเราต้องแยกดูแล เราจะดูแลพร้อมกับเด็กปกติ ที่เราดูแลไม่ได้ เขาจะอยู่ในวอร์ดเด็กปกติไม่ได้ เราก็เลยต้องสร้างเป็นห้อง negative pressure room นะคะ ที่ตอนนี้เรามีอยู่ตั้งแต่สถานการณ์โควิด ที่ระบาดรอบแรก เราก็รู้ว่าเราจะได้เด็กจากโรงพยาบาลราชวิถี เราก็เลยสร้างสองห้องนี้จากเงินบริจาคนะคะ ตอนแรกตอนนั้นโควิดเป็นไม่เยอะ เราก็คิดว่าคงไม่มีปัญหา สองห้องน่าจะพอ แต่ว่าในสถานการณ์ระบาด รอบที่สาม เราพบว่า สองห้องไม่พอ เราได้รับเคสจากโรงพยาบาลราชวิถีหรือเด็กเป็นโควิดเอง เพิ่มขึ้น แล้วสองห้องไม่สามารถที่จะ ดูแลเด็กเหล่านี้ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจำเป็นต้องเปิดห้องแยก ซึ่งไม่ได้เป็นห้องลบนะคะ มาดูแลเด็กเหล่านี้ อันนี้จะทำให้การดูแล ลำบากนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้องขยายห้องเพิ่ม ตั้งแต่เดือนเมษาเรามีมารดาที่เป็นโควิดประมาณหนึ่งร้อยแปดกว่ารายนะคะ แล้วก็มีเด็กคลอดประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รายนะคะ ทั้งหมด แต่ว่าที่บอกไม่ใช่ว่าทุกคนที่ป่วย ย้ายมาที่โรงพยาบาลเด็กเนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ด ราย แล้วใน สามสิบเอ็ด รายเนี่ยใช้เครื่องช่วยหายใจเกือบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ราย การที่เราใช้เครื่องช่วยหายใจถือว่าเป็น intensive care นะคะ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องใช้เครื่องช่วยหายใจก็ต้อง อยู่ใน ไอ ซี ยู เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ทำโครงการ เด็กทารกต้องรอดนะคะ ซึ่งขอเงินบริจาคเพื่อที่จะสร้าง Semi ไอ ซี ยู ตอนนี้อยู่ในการสร้างอยู่ แล้วก็ได้เงินแล้ว ก็เตรียมซื้ออุปกรณ์เพื่อที่จะรองรับคนไข้อีกหกราย แต่ว่าต้องเป็นคนไข้ที่ป่วยหนักจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าหลังจากเราขยาย ห้องแล้ว เราก็จะรับเด็กที่เป็นโควิด หรือเกิดจากมารดาที่เป็นโควิด ได้ไม่เกิน หกถึงแปด รายนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเด็กที่ป่วยจริงๆ แล้วก็ป่วยหนักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำพ่อแม่ถ้ามีลูกที่บ้านทารกนะคะ ถ้ารู้สึกว่าสงสัยเป็นโควิด หรือเป็นโควิดจริงๆเนี่ยให้ดูอาการที่บ้านเบื้องต้นก่อนนะคะ เราต้องดูอะไร เราต้องดูว่าเด็กหนึ่งมีไข้ไหม ไข้สูงไหม มีไอ มีน้ำมูกแล้วหอบไหม หรือซึมร้องกวนงองแง ทานนมไม่ได้ อันนี้จะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะคะ แต่ว่าถ้าพ่อแม่สบาย แล้วลูกเนี่ยสบายด้วย เราไม่ต้องรีบมาหาโรงพยาบาลนะคะ สิ่งที่จะแนะนำคือถ้าลูกหนึ่ง กินนมได้ดี ไม่มีไข้ ไม่หอบ ไม่ซึม ไม่ร้องกวนนะคะ ให้ดูแลที่บ้านเบื้องต้นก่อน ระหว่างดูแลเราต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ก็เหมือนคำแนะนำที่ตอนนี้เขามีสำหรับโรคโควิดนะคะ ใส่หน้ากากอนามัย ล้างมือเสมอนะคะ ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะ ถ้าจะให้ดูดนมให้ดูดนมแม่นะคะ ดีที่สุด ไม่มีอะไรที่จะป้องกันเชื้อโรคได้ดีเท่านมแม่นะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาก็โทรเข้ามาในโรงพยาบาลพาลูกมาเลยนะคะ ทารกต้องรอด